ท่านนะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ ผมได้เอา เข้ามาที่ PI Browser นะครับ แล้วก็เข้ามาที่ PI Blockchain อยากจะนำ เรื่องราวดีๆมาฝากวันนี้นะครับ นี่คือ Blockchain ของ PI นะครับ เสร็จแล้วองค์กรต่างๆนี่นะครับ ได้เข้ามาเชื่อม มากมายเลยนะครับ เข้ามาเป็นสมาชิก นะเข้ามาเป็นสมาชิกเห็นไหมครับ จะเป็น member นี่คือเข้ามามีส่วนร่วมหรือเป็นสมาชิก แม้กระทั่ง World Bank นะครับ ก็ได้มาเชื่อมแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะกดเข้าไปดูได้เลย แบงค์เนี่ยนะครับได้เข้ามา เชื่อมกับ PI Blockchain เป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่คือข้อมูล สำคัญสำคัญ นะครับ ซึ่งเป็นรายละเอียดทั้งหมดอยู่ในนี้ เพราะฉะนั้นเรา สามารถที่จะเข้ามา ศึกษาข้อมูลต่างๆ ที่อยู่ในเนื้อหาตรงนี้นะครับ เข้ามา ศึกษาได้เลยนะครับ ข้อมูลจะเยอะมาก วันนี้ผมจะพาท่องนะครับไป เรื่องราวต่างๆ สัก 2-3 เรื่องด้วยกันเนาะที่สำคัญสำคัญนะครับ อย่างนาโต้เห็นไหมครับ เราก็กดเข้าไปดูได้เลย นะครับนาโต้ก็เข้ามาเชื่อม PI Blockchain เป็นที่เรียบร้อย นะครับ นี่คือข้อมูล ของ นาโต้นะครับ เป็นรายละเอียดค่อนข้างที่จะเยอะมาก แล้วต่อจากนั้นนะครับผมก็จะเข้ามาสู่ เรื่องของอาเซียนเรา อาเซียนเนี่ยจะมี อยู่10ประเทศด้วยกันเนาะที่เข้ามาเชื่อม เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือข้อมูล ของอาเซียนเราได้มาเชื่อม กับ PI Blockchain เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะมี เป็น YouTube นะครับให้ชมให้ดูได้ อันนี้ก็ คือ
ASEAN is one of the most vibrant and fastest growing communities in the world. And by the end of 2015, the realization of the ASEAN community will connect our institutions,
ผมจะเอาข้อมูลตรงนี้นะครับสั้นๆ
infrastructures, and all of us like never before. It will bring new opportunities.
ผมจะเอาข้อมูลตรงนี้สั้นๆนะครับ มาฝากเท่านั้นเองนะครับ เพื่อให้เรา ได้เข้าใจว่า องค์กรในระดับโลกต่างๆ ก็เข้ามาเชื่อมหมดแล้วนะครับ ต่อจากนั้นนะครับผมจะพาพี่น้องนะครับ มาดูที่เรารู้จักเนาะที่เรารู้จักนะครับ อย่างยูเนสโกนะครับ ยูเนสโกนี่เข้ามาเชื่อมแล้วนะครับ เราก็กดเข้าไปดูได้ จะเป็นข้อมูลสำคัญนะครับนี่องค์กรระดับโลกองค์กรใหญ่ๆที่เข้ามานะครับ ซึ่งองค์กรนี้นะครับเป็นองค์กรที่ช่วยเหลือเกี่ยวกับ โครงการต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของเด็กๆนะครับให้มีคุณภาพที่ดี ทั่วหน้านะครับ นะ เด็กวันนี้ก็คือผู้ใหญ่ในวันหน้าเพราะฉะนั้นนะครับโครงการนี้ก็ได้เข้ามาเชื่อม กับ PI Blockchain เป็นที่เรียบร้อย แล้วก็อีก องค์กรหนึ่งนะครับนั่นก็คือองค์กร UNICEF นะครับ องค์กร UNICEF เนี่ยนะครับเนี่ยก็เข้ามา เชื่อมเป็นที่เรียบร้อย เราก็สามารถที่จะกดเข้าไปดูได้นะครับ นี่คือ องค์กร UNICEF เกี่ยวกับเรื่องของสตรีแล้วก็เด็กเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้นะครับ ก็เป็น สิ่งที่น่าภาคภูมิใจนะครับที่องค์กรใหญ่ๆได้เข้ามา เพราะฉะนั้นเนี่ย สื่อให้รู้ว่าเรานะครับจะต้องไป ช่วยเหลือเกื้อกูล พี่น้องประชาชนนะครับ เช่นเดียวกันกับองค์กรนี้นะครับ คือผ่านภาคประชาชนนั่นเอง เพราะฉะนั้น เราในฐานะที่ เป็นคนของ PI Network of the World นะครับข้อมูลทั้งหมดตรงนี้ได้ถูกบรรจุไว้ใน PI Blockchain เป็นที่เรียบร้อย วันนี้ผมบรรจงขอบคุณมากครับสวัสดีครับ